สวัสดีครับ วันนี้ขอพบ กับในเกม Scary Teacher สามมิตินะครับ
พี่ต่อย
นี่ต้อง ภารกิจแรกเลย อ่าเสร็จแล้วนะครูดาว เอ้ย
พี่เกิดใหม่ได้
คนเลย
Oh, what a pleasant day it is.
ทุกคน มา
ก็บอกก่อนนะ
โอ้ดูครูมิที เดินหางจุกตูดเลย
There goes that stupid bell again.
ใช่ไหม ก็กด กดว่าก็กดยิง
พี่ตา
เลย
คิวพี่ตา
โอเคทุกคน
แบงค์เอาต้มยำสามหมูป่ะ
โอ้ ทุกคน มา เดี๋ยววันนี้นะครับ อันนี้ก็
สามหนึ่งนะ ทีนี้ไปลุมพี่เบส
อ่าทุกคน เฮ้ยทุกคนติดบั๊ก อ้าวครู
วันให้นะเบนซ์เอาเพย์โฟมา เดี๋ยวแม่ของเดินไปไว้เดินมาไว้
ครูติดบั๊ก
ไม่รู้บ้านเป็นที่บ้าน
กด
ก้อนนี้เขา
กดกิ่ง
บ้านจะได้โล่ง
แล้วมันตียังไง
อือหือทุกคนดู
เอาไว้รอดเฉย
อืม
รอดเฉย
อินเฟรมคุณด้วยครูครับ
ๆเขามีมีดด้วย
Let's let's go.
เขาเสียบขายอยู่
อืม
อร่อยไหม เขาบอกไม่แซ่บเท่าไหร่
ทุกคนดู
กลัวไม่เปื่อยบอกโอ้ว่าบ้านพี่ก็ไม่เปื่อย เป็นไข่
อือหือเข้าไป
เฮ้ยมีเมียเก่า
พี่พอพี่เบสตายตีคลิป ตีคลิปตี
เฮ้ย ไปนะทุกคนรอสักครู่
คลิปก็จะเกิด
อ่ะทุกคน อ่ะทุกคน ก็ อือหือ
แล้วใครมันตีตัวป้อม
อือหือ อ่ะอ่ะอ่ะ
มาเออ
อ่ะดู
เธอสิเลือกอยู่บอก เวลา
เฮ้ยทุกคน ทำผมวางกับดักหนูไว้แล้วนะทำไมและทำไมไม่ไม่เสร็จสักที คนดู
เข้าใจเป็นเด็กมือใหม่ โอ้กินเบียร์ถึงดึกอะ
อืม ดู
รันคู่ แล้วแล้วรองเท้าที่สลันด้วย รองเท้าไม่สะอาด
อ่าฮะ
รองเท้าไม่สะอาดหอมจังเลย ประชด
อืมทุกคน อ่ะขอให้อ่าน ไม่รู้ว่า คุณครูจะอ่านหนังสือหนังสือหรือเปล่าหรือเปล่านั่นไงไม่อ่านรู้ได้ไงอ่ะ
เป็นคือ
อ้าวเฮ้ยโดน ไม่ใช่แล้ว เอาอีนี่ล้างจาน
อ่ะทำไมไม่ยอมอ่านใช่ไหม ถ้าคุณ เฟรม
Today's the day I make the front cover of the paper.
อืม
I mean, who else could it be?
ลองอ่านดูสิ
Ah! My hand!
น่า
My hand!
อ่า
Oh, it hurts so bad.
ครู
<laughs>
ครูเป็นไงเล่
I'm definitely the best chef in the world.
ฮ่าฮ่าครูกินคอนฟลิก ส้มสายชู เอ้ย เฮ้ย หน่อยแน่ ว่าฉลาดเหรอ ปลดล็อกไปเซ เอ้ยครู อย่ามาครับ เอ้ย ฉันว่าแล้วแกจะต้องมาเข้ามาบ้านฉัน เฮ้ย เร็วๆดิ เร็วๆ เร็วๆ
Little rat.
ปูเป้ สวัสดีครับ โอ้ ทุกคนมา ในไหนผมก็เป็นเกมแคสเตอร์แล้ว
Yummy, yummy, yummy.
เป็นครูอร่อยไหม
It tastes so bad.
อีนี่นี่ป๊อกป๊อกอีนี่ป๊อกป๊อก
อือหือ
โอ้ยเดี๋ยวก็แตก
ตอบ
Show.
อ่าทุกคน
การกิน
ฟ้า โอ้โหโน ได้โกลเด้นคีย์ด้วยนะ กุญแจทอง ได้อยู่แล้วด้วย นะ แกล้งแค่ ง่ายนิดเดียว
ตอนนี้แค่ค้าปลา
อ่า
ไม่เป็นไรไม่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 ให้ซื้อก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่ค่อยได้กิน
อ่าทุกคน โอ้จะเสร็จแล้ว
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
ฮะ นี่เป็นสามวิธีที่ผมมาแกล้งนะครับ ใคร การแกล้งไหนจะเป็น ภารกิจต้องมาลุ้นในตอนต่อไป วันตอนตอนที่หนึ่งก็ต้องขอขอบ ต้อง ต้องขอขอบคุณผู้ชมที่ดูที่ติดตามชมนะครับ